ปล่อยตามธรรมชาติ
โดยความเป็นจริงแล้ว ไม่มีอะไรเป็นของใครใครที่แท้จริง และใครๆก็ไม่ใช่อะไรอะไร เป็นอะไรไม่ได้ เพราะไม่มีอะไรจะให้เป็น เป็นสิ่งหนึ่งไม่ได้ แต่เป็นได้ทุกสิ่ง สิ่งหนึ่งในทุกสิ่ง เป็นเพียงสิ่งหนึ่งเท่านั้น ไม่ใช่หนึ่งสิ่ง สรรพสิ่งมีอยู่แล้วในสิ่งหนึ่ง และสิ่งหนึ่งก็มีอยู่แล้วในสรรพสิ่ง เอ แล้วตัวเราอยู่ที่ไหนล่ะ ตัวเราไม่มีอยู่โดยสภาวะปรมัตถ์ แต่มีอยู่โดยบัญญัติสมมุติเรียก มันเป็นความมีที่ไม่มี ไม่ใช่ไม่มีอยู่ มีอยู่แต่ไม่มี แล้วจะต้องทำอย่างไรกับสภาวะเหล่านี้ ก็รู้ตามความเป็นจริง แล้วการรู้ตามความเป็นจริงทำอย่างไร ก็เพียงรู้ว่าอะไรเป็นอะไร รู้ตามที่เขาเป็น ไม่ใช่รู้ตามที่เราจะให้เป็น ไม่ใส่อะไรอะไรเข้าไปในการรู้ รวมทั้งความรู้ก็ไม่ใส่เข้าไปในการรู้ เมื่อรู้ว่าอะไรเป็นอะไรแล้ว ก็จะไม่หลงในอะไรอะไร เมื่อไม่หลงในอะไรแล้ว ก็จะไม่ทุกข์เพราะอะไรอะไร อะไรจะเป็นอะไร ก็เป็นเรื่องของอะไรอะไร เพราะอะไรอะไรเขาก็มีอยู่ เป็นอยู่อย่างนั้นตามธรรมชาติ ก็ปล่อยให้ธรรมชาติเป็นไปตามธรรมชาติ เช่นจิตใจของเราก็เป็นธรรมชาติชนิดหนึ่ง ไม่ใช่พยายามที่จะไปบังคับ ควบคุม หรือเอาชนะจิต เป็นอย่างไรก็ให้รู้ว่าเป็นอย่างนั้น อย่าบังคับจิต และอย่าตามใจ การไม่ตามใจก็ไม่ได้หมายความว่าต้องบังคับจิตไม่ใช่หรือ อย่าตามใจใจที่จะไปบังคับจิต ต้องรู้เท่าทันจิตดวงนี้ด้วย ถ้ารู้ไม่เท่าทัน จิตดวงนี้จะถูกหลอก ให้ตามใจไปบังคับจิต จิตจะโดนบังคับเพราะการตามใจเนื่องจากถูกหลอก พ.นวลจันทร์